สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะคะ ตอนนี้ครูมาถ่ายเป็นเอ่อวิดีโอ เพื่อที่จะไปออกทาง YouTube ด้วย ตอนนี้ครูกำลังข้ามถนน ไปยัง Shopping Center พออยู่ในกล้องอย่างนี้นะ มัน มันโทรศัพท์มันมัวหรือยังไงนะ ขออภัยเช็ดดูหน่อยนะ ที่จริงข้ามถนนตรงนี้นะ มันก็ไม่ค่อยถูกต้องนะ แต่ว่าขี้เกียจเดินไปที่สี่แยกอะ วิวตรงนู้นนะเพื่อนๆ ที่เห็นเป็นภูเขาข้างหลังอะ ดูในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็น มันไม่เห็นเลยแหละ แต่ว่ามันก็เป็นวิวที่ดีมากเลย ครูก็อยากจะออกกำลังกายโดยการมาเดินนะคะที่ ที่ Shopping Center แห่งนี้ ที่จริงตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะไป นอกจากเดินเล่นก็ยังไปดูซิว่ามีมีดกันคิ้วขายปะ ถ้าอยากได้อะไรถูกๆ ก็ต้องไปที่ Dollar Tree ก่อนหน้านี้นะ ตอนฤดูร้อนก็เคยคิดว่า ไอติมที่ Dollar Tree เนี่ย สมัยก่อนมัน หนึ่ง ดอลลาร์ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เพิ่มราคาขึ้นมาตามสภาพเศรษฐกิจอะไรก็แพงแพงนะ จริงๆ ทั่วโลกแหละ อะไรก็ขึ้นราคาทั้งนั้นน่ะ เมื่อก่อนที่ Dollar Tree ก็จะ เออเออ มีไอติม เขาเรียกว่าเป็นไอติมเชอร์เบตนะคะ ที่แบบว่าเป็นรสผลไม้ เป็นน้ำผลไม้เปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็เอามาทำเป็นไอติม เปรี้ยวๆ หวานๆ ไม่ใส่ครีม ดังนั้นก็จะรู้สึกผิดน้อยหน่อย เพราะว่ามันน้ำตาลด้วยครีมด้วยเนาะ มันก็ fattening นะคะ มันก็ทำให้อ้วน สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานานแล้วนะคะ ก็อาจจะบอกว่าเฉยๆอะไม่เห็นอยากรู้เลย แต่ว่าอีกหลายคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้มาใช้ชีวิตที่นี่ เขาก็ เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ อยากจะรู้ว่า เอ่อ คุณครูอยู่ที่นี่เนี่ย เป็นยังไงบ้าง รวมทั้งครอบครัวเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับของครูด้วย การที่ยกยกกล้องสูงๆอย่างเงี้ย เอาเข้าจริงมันก็เมื่อยเหมือนกันนะ ตอนที่อยู่หาดใหญ่ก็มีไอ้ไม้เซลฟี่นะตั้งหลายอันน่ะก็ไม่เคยอยากจะใช้เลยอะ ลูกก็เอาไปเล่นจนหมด ก็ไม่รู้เอาไปไว้ตรงไหนอีก มาตอนนี้ก็คงจะต้องใช้แล้วล่ะ ว้าว มีรถแจ่มแจ่ม เพื่อนๆดูซิ รถสี รถสีเขียวทหารนั่นน่ะ ครูชอบมากเลยที่จริงวันนี้นอกจาก Dollar Tree นะ ครูก็อยากจะไป Marshall ด้วย อาจจะได้เสื้อผ้าเพิ่มสักนิดหน่อย พยายามไม่ใช้ตังค์นะเพื่อนๆนะ พูดจริงๆนะ มันอดคิดเป็นเงินไทยไม่ได้ก็ถูกด่าทุกวันเลย อย่างเมื่อวานไปซื้อของไปซื้อ grocery ก็คือของใช้ของกินเข้าบ้านนี่นะ ก็เป็นคุณแม่เนาะ ก็ต้องเปรียบเทียบราคาไหมอะว่า เออ ของเหมือนกัน ปริมาณเท่านี้ราคานี้ เฮ้ย อันนี้มากกว่าตั้งเยอะ แต่ว่าเพิ่มตังค์ไปนิดเดียวเอง เราก็ต้องให้คุ้มค่าไหมคะ ใช่ป่ะ เออ ก็โดนด่า ฉันหวังว่าเธอจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ เธอจะได้ เธอจะได้หยิบหยิบลงตะกร้านะ คำนวณอยู่ได้ เออ พยายามประหยัดตังค์ก็จะไม่ดีอีก แล้วก็ให้ดูนะคะ ร้านค้า Dollar Tree อ้าว กลับกล้องยังไงล่ะเนี่ย อ้าว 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 มืดไปอีก เออ ทำยังไงวะเนี่ย โอ้โห ทีนี้ก็สว่างเวอร์เกิน เอาล่ะ โอเค อ่ะ ให้ดูแบบนี้ก็แล้วกัน ร้านไมเคิลร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์สำหรับทำงานศิลปะ ก็อย่างว่าแหละ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไองานแบบว่า handmade ที่นี่นะ มันแพงแพง ครูชอบชอบรถแบบนี้นะ มันกว้างดี น่าจะสบาย แล้วก็เขียวๆ ชี้ยังไงวะเนี่ย เขียวๆ อันนี้เอออันนี้เรียกว่า Dollar Tree นะคะ ที่ขายทุกอย่าง หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ ก็ประมาณ สี่สิบห้า บาทมั้งคะทำนองนั้นนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ calculate เป็นเงินไทยสักเท่าไหร่ ไม่ได้กันคิ้วนานแล้วอ่ะ มัน มันรกแล้วมันก็เลยแต่งหน้าไม่สวย หลายคนก็จะบอกว่าแน่ใจไหมคะว่ากันคิ้วแล้วจะสวย ก็ ก็ยังดีกว่าไม่กันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปข้างในร้านค้าเขาแล้วนะคะ แล้วค่อยเมากันใหม่ บาย